สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เขต ฐานทัพพร้อมภรรยาเปลี่ยนชื่อสกุลใหม่ หวังมีลูกคนที่สอง เปลี่ยนชื่อสกุลใหม่ตามหมอดูทัก พระเอกหล่อหน้าใส เขต ฐานทัพตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งเต็มตัวไปแล้วล่ะค่ะ แต่ล่าสุดกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาแฟนๆ อดลุ้นไม่ได้ เมื่อหนุ่มเขตได้คอมเมนต์ถึงภรรยา แนทเปรมิกาว่า อีกสักครั้งปะล่ะ หลังจากที่ภรรยาสาวโพสต์ภาพอุ้มท้องลูกชายคนแรก พร้อมข้อความกำกับไว้ว่า ฮือฮือครั้งหนึ่งในชีวิต แอดเขต underscore ฐานทัพ ล่าสุดเขตและแนทได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้ทั้งคู่ได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ โดยใช้ชื่อใหม่ว่าเขตทิศนุและแนททักษยา และนามสกุลเปลี่ยนใหม่ทิยนาถธนัญชา ตามหมอดูทักเพื่อให้มีลูก หลังลองทุกวิธีรวมทั้งการแพทย์แล้วแต่ไม่มีลูก เพราะตอนท้องคนแรกตั้งท้องหลังจากที่เปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ พอเปลี่ยนปุ๊บเดือนธันวาคมท้องลูกคนแรกเลยค่ะ ยอมรับว่าปวดหัวเหมือนกันช่วงที่ต้องแก้เอกสาร แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ พอได้มีการขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนเปลี่ยนแล้ว และชื่อในวงการก็ยังชื่อเขต ฐานทัพเหมือนเดิม ยืนยันว่าไม่ได้งมงายแต่เป็นความเชื่อ ทั้งนี้แนทก็ยังได้เผยแผนปั๊มลูกคนที่สอง ยอมรับว่าอยากได้ลูกสาวมาเติมเต็ม หากลูกมาก็ยินดีค่ะ เคยผิดหวังตอนใช้ทางการแพทย์ช่วยแล้วไม่ติด ปล่อยใช้วิธีธรรมชาติแบบไม่คาดหวังดีกว่า ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากนายเอนเตอร์เทนและแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ